สวัสดีครับจิ๊บ Mi Sukh Dang Ci ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แยกคลองเตยเนาะหรือเขาเรียกว่าแยกถนนสุนทรโกษาเนาะตอนนี้เลยแยกคลองเตยมานะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะพาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวปลานะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาเขาบอกว่าอร่อยในย่านของก่อนหน้านี้ผมเคยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาไอตอรุ่งโรจน์นะซึ่งอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละฮะอยู่ตรงนี้แหละครับอยู่กันหน้าแต่ว่าทางด้านของก๋วยเตี๋ยวปลาอีกเล่าซาเนี่ยก็คือเขาชื่อร้านเล่าซานะเขาจะอยู่เนี่ยฮะเดินตรงมาแบบนี้เขาก็จะอยู่ เนี่ยเดินตรงมาตรงใต้สะพานลอยอะครับก็จะเป็นร้านนะซึ่งผมไม่เคยมากินเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะพาไปนั่งกินอยู่นะครับให้แรกก็เดินตรงมา เนาะเห็นก็บอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลา ร้านเก่าแก่ของโซนของ ตลาดเขาเลยนะครับ นี่ ผมไม่รู้เขาชื่อร้านอะไรร้าน โอเค เดี๋ยวเอา
เอาอะไรดีคะ
ก๋วยเตี๋ยวปลาเอา เล็กยำแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
เล็กยำ
ทานนี่นะคะ
ทานนี่ครับอันนี้ชื่อร้านอะไรอะพี่
เล่าซาค่ะ
อ๋อร้านเล่าซานะฮะ
ค่ะเล็กต้มยำ
จะบอก นี่ร้านเล่าซาฮะก็เป็นร้านเก่าของในโซนของ เขาเรียกอะไรล่ะ ได้ตรงไหนได้ตรงนู้นได้
นั่งข้างในได้เลยค่ะ
ครับ นี่ ร้านเล่าซานะครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนาะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปในร้านก่อน ก็ถามว่าเป็นร้านเก่าแก่ของในโซนของตลาดเลย นะครับ มีเมนูให้เลือกเยอะ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผม หานั่งเหลี่ยมแถวนี้ก่อน เดี๋ยวเอาสไปซ์ดีกว่าครับ ตั้งโต๊ะก่อน เพื่อนๆดูดิฮะ มันมีเมนูหลายเมนูเลยเนาะ มีลูกชิ้นยาวลวก คือกล้วยลวกเนาะ ธรรมดา50 บาทเองนะครับ แล้วก็บะหมี่แบนเส้นแบนก็มี บะหมี่กลมก็มีแต่ว่าผมสั่งในเรื่องของเส้นเล็ก มาละ นี่ครับ เส้นเล็กครับไม่เป็นไร ตอนแรกสั่งแห้งแต่ว่าเขาเอามาเป็นน้ำไม่เป็นไรครับ นี่เดี๋ยวดูหน้าตาก่อนเป็นไง ผมสั่งเส้นเล็ก เส้นเล็กน้ำ เขาก็ไม่ได้ยำมาให้เนาะก็มีลูกชิ้นนะ ปลาลูกชิ้นกุ้ง เกี๊ยวปลาแหกกล้วยเนาะ แล้ว ก็เกี๊ยวกรอบ ดูเครื่องปรุงกันเลย ถั่วข้างทางจะคั่วเอง ก็สไตล์เราก็ น้ำตาลซะหน่อยนะ ก็2 ช้อน แดกหวานเดี๋ยว <laughs> เบาหวานแดกแต่ไม่เป็นไร ถั่วซะหน่อย นิดนึง แล้วก็ พริกหน่อยนึง ไป น้ำส้มเขาน้ำส้ม เขาอยู่ไหนอ๋อน้ำส้มอยู่นี่ น้ำส้ม เดี๋ยวน้ำส้มปรุงรสสักหน่อย น้ำปลาอีกนิดนึง นะครับ แล้วที่นี่เขามี หนังปลากรอบด้วย หนังปลากรอบแต่ว่าเดี๋ยวจะกินสักถุงนึง น่าจะเป็นหนังปลาอะไรแซลมอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่น่ากินไหมเพื่อน ไป เดี๋ยวเรามาปรุงเรียบร้อยแล้ว นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวชิมดิรสชาติเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆดูนะ นี่ ผมก็ปรุงแบบ แซ่บนัวเลยนะ นี่ แล้วก็อย่างแรกเลยนะเดี๋ยวมากิน ลูกชิ้นกุ้งก่อน นุ่มเลย เด้ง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 ลูกชิ้นกุ้ง อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ลูกชิ้นรับเบี้ย รับเบี้ยรับเบี้ย หนึบหนึบ หนึบหนึบดิ แต่ว่า ผมชิมเส้นเขาหน่อยเขาลวกเป็นไง สั่งเส้นเล็กเนาะ สั่งเส้นเล็ก เส้นเล็กเขาก็เรียก ลวกนุ่มเดียว เมื่อกี้ผมเห็นคุณยายแกมาสั่งปลาเปี๊ยะสด คุณยายครับ คุณยายขายปลาเปี๊ยะใช่ไหมฮะปลาเปี๊ยะสดใช่ไหมครับ เอากับปลาเปี๊ยะสดถ้วยหนึ่ง
ทานที่นี่นะ
ทานนี่เลยครับ นี่พอดีผมเห็นคุณยายเขามาส่งข้างโต๊ะ ก็เลย สั่งแก เดี๋ยวมาดูกัน อ๋อนี่ไง ร้านแกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ปลาเปี๊ยะสดนะ นี่อยู่ข้างๆร้านเลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่แกอยู่ข้างหน้าข้างๆปลาเปี๊ยะสด เดี๋ยวออกไปดูกันแต่ขอกินเนื้อกินนี่ก่อน ดูหน้าตา เกี๊ยวกุ้ง ไอ้เกี๊ยวปลา ตักเข้าปาก ผมตั้งกล้องแป๊บนึง เห็นไหมครับ โอ้ยร้อน นี่น่าจะเป็นหนังปลาแซลมอนนะเพื่อนๆ กรอบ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  นี่กรอบกรอบ โอเคนะ กรอบเลย ชิ้นใหญ่ๆ กินกับเส้นเล็ก จิ้มน้ำก่อน คุณยายใครมาส่งฮะ เท่าไหร่ครับคุณยาย
35 บาทค่ะ
35 บาท
ค่ะ
นี่ครับคุณยาย นี่เพื่อนๆปอเปี๊ยะสดน่ากินไหม
ค่ะ
ร้านคุณยายชื่ออะไรครับร้านอะไรครับ ที่ขายอยู่นี่
เจินเจินปอเปี๊ยะสดเจินเจิน
อ๋อเจินปอเปี๊ยะสดนะ
ค่ะ
อยู่ข้างๆร้าน35 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ น่ากินไหม เดี๋ยว
ขายมา30 กว่าปีแล้วค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วคุณยาย
30 กว่าปีแล้ว
แกบอกว่าขายมา30 กว่าปีแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเดินไปดูกันนี่ ปอเปี๊ยะสดน่ากินไหม แต่ว่าผมมา ซัดนี่ก่อน ขออนุญาต ซัดก๋วยเตี๋ยวก่อน โอ้ยร้อน ร้อน น้องนี่ยิ้มยิ้ม เนี่ยผู้ชมก็ยิ้มเยอะ <laughs> นั่งกันไปยิ้มไป โบกไม้โบกมือ ตัวน้อยตัวน้อย ชิมมันก่อนนะ ผมตั้งกล้องนี้ดีกว่า ให้เพื่อนเห็น เห็นไหม แป๊บ ลูกชิ้นเขาเด้งๆนะ เล่าซาแต่ก่อนนะผมเคยไปกินนะตอนรุ่งโรจน์แต่ข้างๆอะไรนะแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามีเจ้าเก่าแก่แถวนี้ก็เลยแวะมากิน แต่ตอนมากินเนี่ยต้องบอกเพื่อนนะ วันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ข้างๆถ้ารถยนต์ลำบาก ก็เส้นนุ่มดีแต่ว่า ถ้าใครชอบแบบว่ากรุบๆก็จะไม่ให้แล้ว เส้นมันออกนิ่ม นิ่มๆเลยอ่ะ อืม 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 เออกล้วย อืม โอเค รู้สึกกุ้ง อืม นุ่ม คือกล้วย ชิ้นใหญ่ๆ อืม หนังปลานะ โอเค หนึ่งเดี๋ยวเรามาต่อ อืม กับเปรี้ยวสดครับ นี่เดี๋ยวเรามาต่อกัน แบบเปี๊ยะสดนี่นั่นดูไหม น่ากินไหม นี่ ผมก็ตักเลยนะ อืม อร่อยเพื่อน น้ำราดมันหอมอะ หอม นี่แหละ สีทำแบบ คาโมโต อืม มันหอม หอมไอ้ น้ำมะขามแล้วก็ หวานหวานน้ำตาลปี๊บ แต่มันหอมกุนเชียงว่ะ อืม โบราณโบราณ อืม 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 เหรอ ก็มีพริกดองนะพริกดอง เนี่ย อืม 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 หอมเลย35 บาทไม่แพง คุณยายบอกขายมา30 ปีแล้ว ขายอยู่ข้างๆเลยเนี่ย เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวผมพาเริ่มเดินดู หอม หอมหอมมาก35 บาท อืม คู่กับพริกดองนะ พริกดอง อืม อืม หอม กุนเชียง อร่อย กัดลงกุนเชียงรู้เลย อืม เพื่อนๆแวะมานะ ก๋วยเตี๋ยว ปลาเล่าร้านเล่าตานะเล่าตาแล้วก็ สั่งปรับเปี๊ยะสดคุณยายแกด้วยอร่อย35 บาทก็อยู่ข้างร้านเอง อืม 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 ขายมา30 ปี อร่อย อืม อืม ปอเปี๊ยะ อืม น้ำโคตรหอมเลยซดน้ำอ่ะ หมดแล้ว หมดโบเบนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราเรียกครับเก็บตังค์นะว่าราคาเท่าไหร่พี่ครับเก็บตังค์ด้วยครับ ก็อันนี้เราเป็นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ มีหนังปลาด้วยใช่ไหมคะ
หนังปลาถุงหนึ่งครับ
85ค่ะ
85 บาทครับพี่ร้านเปิดวันไหนบ้างอะพี่
เปิดทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
85
85 บาท
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูร้านไอ้ ร้านปอเปี๊ยะสดคุณยายกัน นะฮะ ร้านก็อยู่ข้างนอกเนี่ยแหละครับ นะฮะ ไป ร้านปอเปี๊ยะสดคุณยายกันนะ สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับนี่
รายการอะไรคะ
อ๋อช่อง YouTube ครับ อันนี้ปอเปี๊ยะสด คุณยายเจินเจินเนาะคุณยายบอกขายมา30 ปีแล้ว นู่น
นี่คนนี้เท่าแก่
โอเค
นี่ลูกจ้าง
อ๋อลูก เนี่ยครับก็นี่ เขียวพากินเนาะนี่ของช่อง 5ขายกี่โมงถึงกี่โมงอะครับพี่
ประมาณ9:30ถึงบ่ายสองครึ่งค่ะ
อ๋อ 9:30ผมกินหอมกุนเชียงมากเลยพี่
ค่ะ
ไม่เคยว่าเนี่ยเวลามาต้องเอามอเตอร์ไซค์มาจอดเอารถยนต์จอดไม่ได้ลำบาก
จอดยาก
ใช่ หอมมากดูพี่ดู
คุณเชียงใช้อย่างดีพี่
กุนเชียงใช้อย่างดีเลยใช่ไหม
ค่ะ
ผมถึงว่าหอมมากเลยอันนี้เป็นอะไรพี่เต้าหู้
ใจไหมคะ
เต้าหู้
เต้าหู้
ก็อันนี้น้ำพริกละ
นี่กุนเชียงนี่พี่ใช้อย่างดีเลย กล่องละ25 บาทหรือ30 บาทอะพี่
มี35กับ45ค่ะ
อ๋อ นี่
ทานแล้วถูกใจไหมคะ
ถูกใจถูกใจคุณยาย นี่กล่องนี้กล่องเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้45ค่ะมี3แถว
45อ๋อนี่ อันนี้ก็คือ45ใช่ไหมพี่
จ้า ถ้า2แถวจะเป็นอย่างนี้
อ๋อสองแถวเป็นอย่างนี้
35
35อันนี้3 แถว นะครับยังไงฝากหน่อยฮะ ร้านจะอยู่กับข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวเล่าซาเนาะนะครับ
ค่ะ ตรงข้ามค่ะฤทัยคอนแวนต์
อ๋อ
โรงเรียนค่ะฤทัยคอนแวนต์
นี่ครับถนนรัชดาภิเษกนะครับ โอเคไปแล้วคุณยายขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็นี่ไงเพื่อนๆมาจะได้ แวะมาซื้อกินกันเนาะ เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆร้านเล่าซาเนี่ยครับ ส่วนมากเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนนะมาโซนนี้ก็ หาที่จอดรถ ค่อนข้างที่ลำบากนะครับ นะ เนี่ยครับรถมอเตอร์ไซค์ผมก็จอดอยู่ตรงข้ามเนี่ยแหละครับ ต้องจอดระวังระวังหน่อย มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเยอะโซนนี้ นะฮะ เนี่ยเวลาเพื่อนๆเอารถมาจอดเนี่ยก็มาจอดเนี่ยกันตรงเนี้ย ข้างๆนะครับผมก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดเนี่ย นะครับก็ ยังไงก็ วันนี้ก็ฝากไว้หน่อยแล้วครับก็ผมชื่อจิ๊บนะใครๆเพิ่งเข้ามาดูนะครับผมจิ๊บมีสุขดังใจนะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะเป็นเพื่อนกันนะครับเดี๋ยวจะพามากินนะครับคลิปต่อไปเจอกันนะอย่าลืมนะกด Subscribe กดไลค์นะกดติดตามเยอะๆนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพามากินนะครับ เจอคลิปหน้านะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย